เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงชี้ชะตาแมนยูจะปล่อยบรูโน่เกิดอะไรกันขึ้นและเรื่องนี้จะเกิดจริงหรือเปล่า และแผนการควานหาตัวแทนโอนาน่าใกล้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงไปไปดูกัน สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มต้นกันที่ข่าวของโอนาน่ากันก่อนเลยแล้วกันครับเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยรอข่าวเรื่องนี้กันอยู่และอยากให้มันเป็นข่าวที่จบโดยเร็วที่สุดด้วย เอาจริงก็อย่างที่รู้กันครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้รักษาประตูคือตำแหน่งที่เราต้องเสริมเพราะว่าฟอร์มแย่มากๆและแฟนๆครับต่างก็เรียกร้องให้เลิกใช้โอนาน่ากันสักทีแต่พอเปลี่ยนไปใช้บายินเดียเนี่ยก็ดันเสียประตูเยอะกว่าเดิมซะอีกสรุปว่าหนักพอๆกันซึ่งไม่ใช่แค่แฟนๆครับที่คิดแบบนั้นเพราะว่ารูเบนอโมริมเนี่ยก็ต้องการตามหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่เหมือนกันครับในซัมเมอร์นี้ จะเห็นได้จากรายงานหลายฉบับก่อนหน้าที่เราเคยรายงานไปแล้วครับว่ากันว่ากุนซือชาวโปรตุเกสต้องการปรับแนวทางการเลือกผู้รักษาประตูคนใหม่ด้วยการเน้นความนิ่งความมั่นใจและเชื่อถือได้มากกว่าจะเป็นผู้รักษาประตูครับที่โชว์ความสามารถเล่นบอลด้วยเท้าหรือจังหวะบังเอิญหวือหวา ซึ่งมันก็ทำให้อนาคตของอังเดโอนาน่าตอนนี้กลายเป็นเครื่องหมายคำถามครับหลังจากเจ้าตัวไม่มีชื่อในการเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำในเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกที่พบกับแอสตันวิลล่าและคาดกันว่าเขาจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ครับ แต่ปัญหาหลักๆของโอนาน่าเนี่ยคือแมนยูไม่รู้จะหาใครมาซื้อโอนาน่าไปครับทั้งจากค่าตัวที่สูงค่าเหนื่อยที่แพงและผลงานเองก็ไม่สม่ำเสมอไม่สมราคาครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้โอนาน่าจะเคยถูกมองว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในยุคของเอริกเทนฮากด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นเปิดบอลจากเท้าและแนวลึกซึ่งตอนนั้นเนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่เทนฮากครับต้องการแต่ไม่รู้ว่าที่เลเวอร์เนี่ยจะมีนักเตะแบบนี้หรือเปล่าและก็หวังว่าเทนฮากจะยังอยากได้นักเตะคนนี้กลับไปอีกสักรอบนะครับแต่ตั้งแต่ที่อโมริมเข้ามารับงานเมื่อเดือนพฤศจิกายนเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับความสามารถของโอนาน่าครับในฐานะผู้รักษาประตูโดยมีรายงานว่าเขาเนี่ยได้คุยกับทีมงานเบื้องหลังในทันทีที่เข้ามาครับและแสดงความกังวลต่อการยืนตำแหน่งและการออกมาตัดบอลรวมถึงการตัดสินใจในจังหวะสำคัญของโอนาน่าด้วยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าอโมริมครับค่อยๆปรับการเล่นลดการให้โอนาน่าใช้เท้าเปิดเกม และเน้นให้กองหลังครับดันสูงขึ้นมามากขึ้นเพื่อจะลดความผิดพลาดของแนวรับลง แม้จะไม่ได้มีอำนาจเต็มที่ในการซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูครับแต่อโมริมก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าเขาต้องการคนที่สร้างความมั่นใจให้กับแนวรับได้มากกว่าใช้สกิลเท้าและว่ากันว่าผู้รักษาประตูคนใหม่ครับจะต้องมีทักษะพื้นฐานอย่างการเซฟการรับบอลและการตัดความผิดพลาดออกไปมากกว่าการปั้นเกมจากแดนหลังเพื่อช่วยฟื้นความมั่นใจให้กับแนวรับให้มากขึ้นก็พอซึ่งตามรายงานเนี่ยบอกว่าแม้โอนาน่าจะขายไม่ออกแต่แมนยูครับยังคงมีแผนจะซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างแน่นอนหนึ่งด้วยจากผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งครับอย่างอัลไทบายินเดียมีโอกาสสูงมากๆที่จะถูกปล่อยตัวออกไปซึ่งว่ากันว่าประตูคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แย่งมือหนึ่งได้ครับไม่ใช่แค่มาเป็นตัวสำรองเท่านั้น โดยที่ก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะจบซีซั่นแมนยูไนเต็ดครับกำลังเป็นข่าวว่ากำลังจับตามองและก็เดินหน้าคว้าตัวเอมี่มาร์ติเนสผู้รักษาประตูจากแอสตันวิลล่าที่ตอนนี้ครับรับค่าเหนื่อยอยู่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยเจ้าตัวครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับวิลล่ามาหลายฤดูกาลและยังถือเป็นหนึ่งในโกลที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก แต่ว่าทางสิงห์ผงาดครับก็น่าจะเลือกไม่ต่อสัญญากับเขาในปีสุดท้ายนี้ทำให้มาร์ติเนสเนี่ยต้องเริ่มหาทีมใหม่ครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังต้องจับตาดูกันต่อว่าแมนยูไนเต็ดครับที่ไม่ได้ไปบอลยุโรปนั้นจะเป็นอุปสรรคต่อการปิดดีลหรือเปล่าเพราะมาร์ติเนสเองก็ถูกสนใจจากหลายทีมเช่นเดียวกัน ขณะที่สื่ออีกรายหนึ่งแจ้งมาว่ายูไนเต็ดครับกำลังจะเริ่มเดินหน้าคุยกับเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษจากเบอร์ลี่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับโดยที่แทรฟฟอร์ดเนี่ยเคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ครับให้กับเบอร์ลี่ภายใต้การคุมทีมของแวนซองคอมปานีแต่ว่าในตอนนั้นเขาฟอร์มยังไม่ค่อยดีครับทำให้เขาเก็บคลีนชีทในตอนนั้นได้เพียงแค่สองจากยี่สิบแปดเกมครับก่อนจะถูกแทนที่ด้วยอาโลเมอริช แต่ด้วยที่ฤดูกาลที่ผ่านมาครับประสบการณ์ของเขาในแชมเปี้ยนชิพดูจะเพิ่มมากขึ้นและทำให้เขาพัฒนาจนทางยูไนเต็ดเนี่ยมองว่านักเตะเริ่มจะมีศักยภาพที่สูงขึ้นซึ่งดาวรุ่งจากเบอร์ลี่คนนี้ครับอยู่ในความสนใจของทางฝั่งแมนยูไนเต็ดครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเบอร์ลี่ภายใต้การคุมทีมของสกอตต์ปาร์เกอร์ในแชมเปี้ยนชิพแต่ยังต้องดูกันว่าจะมีค่าตัวสักเท่าไหร่ครับก่อนปิดดีลเพราะปาร์เกอร์เองก็เพิ่งชมนักเตะคนนี้ว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูระดับโลกได้ ซึ่งด้วยผลงานส่วนตัวครับแทรฟฟอร์ดเสียประตูไปเพียงแค่สิบหกลูกจากการลงสนามสี่สิบห้านัดในแชมเปี้ยนชิพจะยังช่วยเบอร์ลี่ครับเก็บได้ถึงหนึ่งร้อยคะแนนจบอันดับที่สองเท่ากับลีดยูไนเต็ดซึ่งพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่ผลต่างประตูครับ ทั้งเขาเองก็ถูกยกย่องว่าเป็นส่วนหนึ่งในแนวรับที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของแชมเปี้ยนชิพด้วยในซีซั่นนี้ ซึ่งล่าสุดครับเจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษรวมกับดีนเฮนเดอร์สันและก็จอร์แดนพิกฟอร์ดทำให้ชื่อเสียงของแทรฟฟอร์ดนั้นเพิ่มมากขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและว่ากันว่ายูไนเต็ดครับอาจจะต้องรีบดำเนินคว้าตัวเขาก่อนเปิดฤดูกาลเพื่อให้เบอร์ลี่สามารถหาผู้รักษาประตูคนใหม่ ซึ่งสุดท้ายก็ยังต้องรอดูกันต่อครับว่าในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยในซัมเมอร์นี้จะมีการขยับปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่า และสำหรับสองชื่อล่าสุดครับทุกคนอยากได้ใครระหว่างมาร์ติเนสกับแทรฟฟอร์ดลองคอมเมนต์เอาไว้เลย และมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวที่น่าจับตามองเหมือนกันครับกับสถานการณ์ของบรูโน่ที่มีรายงานล่าสุดมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้สองแห่งครับเพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมามีการเปิดเผยว่าสโมสรอัลฮิลาลครับจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีความสนใจในตัวของบรูโน่และตอนนี้แหล่งข่าวสองเจ้านี้ก็ออกมายืนยันตรงกันว่าอัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้กับบรูโน่พิจารณาจริงๆครับพร้อมกำหนดเส้นตายอย่างชัดเจนด้วย โดยตามรายงานของสื่ออย่าง Daily Mail บอกว่าอัลฮิลาลครับแจ้งกับบรูโน่ว่าเขามีเวลาเพียงแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นในการตอบรับข้อเสนอซึ่งจะเป็นข้อเสนอสุดท้ายข้อเสนอนี้ครับเป็นข้อเสนอแบบปลอดภาษีด้วยค่าเหนื่อยที่สูงถึง เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมมูลค่าสูงสุดที่ สองร้อย ล้านปอนด์ตลอดสัญญา สาม ปีครับรวมทั้งโบนัสต่างๆซึ่งก็คือตัวเลขที่เคยมีข่าวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งว่ากันว่าถ้าหากบรูโน่ตอบตกลงไปครับข้อเสนออย่างเป็นทางการจะถูกส่งไปยังยูไนเต็ดโดยอัลฮิลาลนั้นจะเสนอค่าตัวเขาอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับ โดยที่ณตอนนี้บรูโน่มีสัญญาอยู่กับยูไนเต็ดจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายได้อีกหนึ่งปี โดยนักข่าวชื่อดังอย่างเบนจาคอบก็ได้ออกมายืนยันเรื่องของเส้นตายที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ด้วยเช่นกัน โดยบอกไว้ว่าทางฝั่งของอัลฮิลาลนั้นยังไม่ล้มเลิกความพยายามครับที่จะคว้าตัวบรูโน่แต่ฝั่งแมนยูยังคงมั่นใจว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อ และด้วยเหตุผลนี้เองทางฝั่งของอัลฮิลาลครับจะต้องรีบเตรียมหันไปหาตัวเลือกอื่นหลังจากครบกำหนด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้หรือว่าวันพฤหัสครับเพราะพวกเขาเนี่ยต้องการเสริมทีมแบบจัดหนักจัดเต็มก่อนจะลงเล่นศึกสโมสรโลกครับ ส่วนทางฝั่งของอโมริมเองแม้เขาจะยังไม่รู้ครับและยังไม่ชัดเจนว่าบรูโน่จะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าแต่ว่าท่าทีของกุนซือชาวโปรตุเกสเนี่ยก็ยังคงชัดเจนมากๆและบอกไว้ว่าบรูโน่คือนักเตะคนสำคัญเห็นได้จากฟอร์มในสนามจากความเป็นผู้นำและจาก passion เมื่อทีมมีจังหวะลำบากจะเห็นว่าบรูโน่คือคนที่แบกรับความกดดันตรงนั้นเอาไว้เขาคือกัปตันเขามีประสบการณ์เขาถึงสำคัญมากต่อทีมทีมนี้และต่อสิ่งที่เรากำลังจะสร้างหลังจากนี้ด้วย ซึ่งด้วยบทสัมภาษณ์นี้เองแหละครับที่อาจจะยังพอเบาใจได้สำหรับแฟนๆที่ไม่อยากให้ขายเพราะว่าดูเหมือนอโมริมเองก็ไม่ได้อยากให้บรูโน่ย้ายออกครับแม้ว่าค่าตัวที่ทางฝั่งซาอุเสนอนั้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเสียดายเงินก้อนนั้นอยู่เหมือนกันแต่การมีบรูโน่เป็นศูนย์กลางมันก็ยังสำคัญอยู่ดีนั่นแหละครับ และทุกคนแหละครับคิดว่ายังไงกันบ้างอยากให้บรูโน่อยู่ต่อหรือยอมตัดใจแลกเงินก้อนใหญ่ดีกว่าลองคอมเมนต์เอาไว้ครับ และสุดท้ายอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวให้ฟังกันทุกวันคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วเจอกัน